เห็นไหมพี่เขานวดข้างๆข้างนี้ให้
มันขึ้นมาเลยเหรอวะ
ขึ้นอยู่แล้วค่ะลูกเห็นเต็มๆอ่ะ
ฉันหมอ
ขึ้นเยอะเลย
มีตรงนี้แหละเหมือนเยอะ
ไม่ต้องมาหาหมอก็รู้ว่าน้องเบี้ยว ไม่มีอะไรเลยนะหน้าอกยังไม่มีเลย เพื่อนเขาใส่บาร์แล้วนี่ยังไม่ได้ใส่เลย
เศร้าอ่ะ
ไม่มีอะไรกับเขาสักอย่าง
ไม่มีตัวหัวใจมีข้างหลังก็เบี้ยว
โอ้โห เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืม
เจ็บแค่ตรงส่วนที่นูน
ที่นูนใช่ไหมคะ
แถวๆตรงนี้
อืมฮึ
อ่าโอเคนิดนึงนะคะ เอาลงมานิดนึง ยังเจ็บอยู่ไหมประมาณนี้
เจ็บแล้วค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์สักคนเลยไม่ค่อยมีเขาสมบูรณ์คนเดียว
อืม
หน้าอกอะ
โอเคโทษนะคะพี่ขยับตัวกระดูกนะ ถ้าเจ็บบอกนะคะ เจ็บไหม
ไม่
โอเค ตัวที่มันนูนจริงๆมันคือตัวซี่โครงค่ะที่มันจะนูนเยอะๆตัวซี่โครงมันไม่ได้มีปัญหาค่ะแต่ว่าตัวที่มีปัญหาคือตัวกระดูกสันหลังระดับอก
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่ามันจะเป็นจุดเกาะของตัวซี่โครงแล้วพอมันหมุนนิดเดียวปุ๊บซี่โครงมันก็หมุนใช่ค่ะ
มันก็ อ๋อ
มันก็เลยลอยมาหมดเลย
ใช่มันก็เลยลอย
อืม ไม่มีนะคะ
ส่วนบนบนมันเจ็บ
ช่วงนี้เหรอคะ
ใช่ส่วนที่กด
ช่วงไหนที่นูนเยอะมันจะเจ็บนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวพี่ลดแรงให้50%นะคะ เท่านี้ไหวไหม โอเค เอาที่เราไหวด้วยเนาะบางทีแบบ ถ้าฝืนมากๆเดี๋ยวมันระบมอักเสบได้เราก็กดเลยมันก็จะเจ็บ
อ่า
ตรงนี้เจ็บไหมคะ
เจ็บ
ผ่อนแรงนิดนึงนะ
มันเจ็บทุกส่วนที่พี่อะ
อืม
แต่พอไหวไหมล่ะทนได้ไหม
ไหว
เออทนได้โอเค
ไม่ไหวยกมือนะ
ไหวก็โอเคถ้าไม่ไหวก็บอกว่าไม่ไหวค่ะแค่นั้นแหละ
อ่า
นวดจะได้ช่วยให้กระดูกมันเข้าที่ได้เร็วขึ้น
อืม
ยังเด็กอยู่กระดูกมันยังอ่อนอยู่ลูก
หนูโห
แก่ๆแม่นี่มันยากแล้ว
ดัดยาก
โหทุก
เออพวกแกยังเด็กอยู่แกก็ดัดๆไปเหอะ
หนู หนูอุตส่าห์โหทุก2 วันเลยนะ
อ๋อ
มันไม่มีผลหรอกลูกเนี่ยพี่เขานวดตรงนี้ให้ขยับให้
อันนั้นมันช่วยยืดเนาะ
จ้าอันนี้มันช่วยให้มันตรง
ปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่หนูอาจจะแบบลงเครื่องมือให้มันนุ่มลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องลงกระดูกไม่ได้เลยเพราะว่าแบบเดี๋ยว
อืม มันยังอันมันอายุน้อยอยู่กระดูกมันอ่อ่นไป
ใช ไม่งั้นไม่สูงแน่หยุดความสูงแค่นี้แน่นอน
ไม่หนูเตี้ยแล้ว
<laughs>
อ๋อ หนูขึ้นได้อีกเหรอคะ
เรายังต้องมีหวังที่25ยังมีแบบ22
ได้อีกลูก
23ยังสูงได้อยู่เนาะ
อยู่แล้วอยู่51มานานแล้วนะป.4โรงเรียนหนูมันสูงจังวะ
อืม ไม่สนใจหรอกสนใจตัวเองนั่นแหละ
มันไม่ขึ้นสักที
ถ้ากระดูกมันไม่คดมากก็อาจจะสูงขึ้นก็ได้นะเพราะตอนนี้มัน
มันเอียง
เป็นเอียงอยู่มันเลยทำให้ส่วนสูงเราเตี้ยลงด้วย โอเค เดี๋ยวออกกำลังกายตัวกล้ามเนื้อฝั่งขวานิดนึงนะคะนอนท่านี้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวถือดัมเบล